สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน และขอสวัสดีผู้ปกครอง นักเรียน ชาวบ้าน และผู้นำชุมชนทุกท่านครับ โรงเรียนของเรามีแหล่งเรียนรู้คือสระบัวแดง ซึ่งสระบัวแดงแห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของโกลบ คือโครงการวิจัยเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งสนับสนุนโดยทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงอยากสงวนสัตว์น้ำและก็บัวแดงเก็บไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้ทำการวิจัย เพื่อพัฒนาผู้เรียนและก็เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนต่อไปนะครับ ภายในสระก็จะมีดอกบัวแดง มีบอนต่างๆ ที่เราปลูกเอาไว้ แล้วก็ภายรอบนอกตอนนี้กำลังพัฒนาครับ ตอนนี้ปลูกต้นทองอุไร ซึ่งก็ได้ความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน และก็ผู้นำชุมชนมาช่วยกันปลูกนะครับ ซึ่งก็กำลังติดใบนะครับ บางต้นก็กำลังปรับตัวอยู่ ใบกำลังแห้งเหี่ยว ซึ่งคิดว่าคาดว่าไม่นานก็คงจะติด อีกไม่นานต่อไปสระบัวแดงของเราก็จะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สวยงามนะครับ เป็นปอดแห่งหนึ่งของชุมชนบ้านดอนสำลายเหนือโคกไทยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ภูมิใจรวมกันนะครับ เพราะว่าหนึ่ง คณะกรรมการจะลงมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ประเมิน แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาได้ตามที่เขาต้องการ เขาจะมีทุน มอบทุนให้สำหรับการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตรงนี้ต่อไปนะครับ ต่อไปอาจจะมีศาลาพักร้อนเกิดขึ้น มีแหล่งเรียนรู้ มีนวัตกรรมต่างๆ เกิดขึ้นอีกมากมายในที่ตรงนี้ จึงอยากจะสงวนสระบัวแดงแห่งนี้ไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้เรียนและก็ชุมชนนะครับ ขอให้ทุกคนคิดว่านี่คือสมบัติของพวกเราทุกคนที่ควรช่วยกันอนุรักษ์และก็รักษาไว้ ป้ายที่เขียนไว้ที่บอกว่าห้ามจับสัตว์น้ำและก็เก็บดอกบัวแดงก็ไม่อยากจะใช้คำว่าห้ามนะครับ อยากจะใช้คำว่าขอความร่วมมือให้ช่วยกันดูแลรักษา เพื่ออนุรักษ์สระบัวแดงแห่งนี้ไว้ให้เป็นสมบัติของชุมชน ทั้งตำบลดอนโคกไทยต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบพระคุณครับ
One, two, three, come on!
Come on.
Come on.